จากมหาชัยสู่การนับถอยหลังล็อกดาวน์ประเทศไทย อย่างนั้นหรือ เป็นเรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงของการระบาดโควิดรอบที่2หรือเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่การควบคุมทางสังคม ให้สงบเรียบร้อยอีกครั้ง หรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่สองเรื่องประจวบเหมาะมาเจอกันพอดีพร้อมกันพอดี เรื่องราวของ นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 เริ่มสั่งล็อกดาวน์สมุทรสาคร เนื่องจากติดโควิดพุ่งวันเดียว 548 คน หรือนี่เป็นการเตรียมล็อกดาวน์ประเทศไทยอีกครั้ง ต้องจับตามองว่า ศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินด้านโควิดจากการประกาศณจังหวัดสมุทรสาครหรือมหาชัย เมื่อพบว่าแม่ค้าแพกุ้งหนึ่งรายติดโควิด จากนั้นจะมีการสอบสวนขยายผล แล้วก็เจอเรื่องที่น่าสะพรึงกลัว คือ มีคนติดโควิดมากถึง 548 รายในวันเดียว โอ้ ตรวจไปประมาณพันรายเจอ 548 ราย แล้วแรงงานต่างด้าวนับแสนในจังหวัดสมุทรสาคร จะมีติดโควิดกี่ราย โอ้ แบบนี้ยุ่งแล้ว หมายความว่าก่อนหน้านี้ที่เดินสวนกันไปสวนกันมา โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่ไม่ได้มีการตรวจสอบควบคุมดูแล มีเชื้อโควิดเดินไปเดินมาเพ่นพ่านเต็มเมืองอย่างนั้นหรือ ถึงแม้วันนี้มาล้างพื้นล้างถนนแบบนี้จะช่วยอะไรได้ในเมื่อคนติดมันกระจายกันทั้งเมือง เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์จากสถานการณ์โควิด -19 ณ จังหวัดสมุทรสาคร เรื่องราวดังกล่าว ปกรณ์ชีวางกูล พ่อค้าเขียงหมูลาดพร้าว คนที่มีหัวใจใหญ่โตเหลือเกินได้โพสต์ว่า รอบที่แล้ว super spreader มาจากสนามมวยทหาร รอบนี้ super spreader มาจากมหาชัย เกิดจากพม่าหนีเข้ามาตามชายแดนที่มีทหารตั้งด่านเยอะแยะ คิดเอาเองก็แล้วกัน รอบที่แล้วสนามมวยทหารเป็นคนดูแล รอบนี้มากับแรงงานต่างด้าวที่ทหารอีกเช่นกันเป็นคนดูแล หมายความว่าอย่างไร อีกโพสต์หนึ่งปกรณ์พรชีวางกูลโพสต์ว่า ต้องมองย้อนขึ้นไปว่าพม่าที่ติดเชื้อเข้ามาประเทศได้ยังไงดีกว่า วงเล็บใครคุมชายแดน แล้วตอนเข้ามารถที่มันนั่งเข้ามาอีกล่ะมากันกี่คน หลังจากนั้นรถคันที่นั่งมาไปรับมาอีกกี่คนไปส่งที่ไหนบ้าง ฮ่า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  แล้วกูก็สงสัยอีก รอบที่แล้วเห็นชัดว่าแม่งกดตัวเลขคนติดเชื้อติดกันไม่กี่คนแต่เสือกปิดประเทศ รอบนี้ทำไมตัวเลขมันพุ่ง แล้วก็ไม่ได้สั่งปิดประเทศทันทีเหมือนรอบที่แล้วทำไมวะทำไมอีคิวจังคิดหน่อยสิว่าทำไม อีกโพสต์หนึ่งปกรณ์พรชีวังกูลโพสต์ว่ามีใครไปดูพม่าบางบอนกับพม่าสุขสวัสดิ์หรือยัง ไปมาหาสู่กับพม่ามหาชัยทั้งวันทั้งคืนมันเป็นกันยังไง ติดเชื้อแบบไหนติดเชื้อเท่าไหร่แล้ว ฮะ ที่มหาชัยติดแบบนี้แล้วที่บางบอนกับสุขสวัสดิ์ล่ะมันติดกันแบบไหนใครบอกได้บ้าง บอกแล้ววันนี้ที่มันเดินไปเดินมามีแต่โควิดทั้งเพ อาจจะไม่ใช่การสร้างสถานการณ์แต่เป็นการบังเอิญ เพราะว่ามันไม่เคยตรวจ วันนี้ข้อเท็จจริงแล้วที่เรากดตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศว่าปลอดการติดเชื้อมานานจริงๆแล้วมันอาจจะมีเชื้อแต่มันเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมาแล้วไม่มีการตรวจสอบอย่างนั้นหรือเปล่า วันนี้บังเอิญตั้งใจจะควบคุมสถานการณ์ความสงบเรียบร้อย หลังจากคณะราษฎรเดินเกมรุก จนกระทั่งเขาคนนั้นกลับเยอรมันไม่ได้ วันนี้อาจมีการ เตรียมการล็อกดาวน์ครั้งใหญ่อีกครั้งก็เป็นได้ ในโพสต์นี้ของปกรณ์พรชีวังกูลมีคนบอกว่า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแหล่งนัดพบชาวพม่าในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ และบิ๊กซีลาดพร้าวอีกจุดใหญ่ สนุกสนานนะคนกรุง ฮ่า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 กูว่าตัวใครตัวมันละงานนี้มึงนะมึงเต็มบ้านเต็มเมืองกันหมดแล้วโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ท่านต่อไปครับไปดูพระรามสองด้วยศูนย์รวมพม่านัดพบกันทุกอาทิตย์แถวเซ็นทรัลพระรามสอง อีกท่านหนึ่งครับถูกแล้วพวกนี้มันไม่โง่นะมันเข้ามาไทยมันจะไม่คำมาที่เดียวถึงแม้จะมีงานมันจะโปรยญาติกระจายกันไปหลายๆที่รอบๆในกรุงเทพเผื่อฉุกเฉินจะได้พึ่งกันได้ งานนี้หนีออกจากมหาชัยไปอยู่สุขสวัสดิ์อยู่บางบอนกระจายไปทั่วแล้ว ท่านต่อไปครับ ที่เวิลด์มาร์เก็ตถนนเลียบคลองทวีก็เยอะ นันยางการทอก็เพียบไม่มีใครสนใจโอ้งานนี้ท่าทางจะไปกันใหญ่แล้วเว้ย จริงๆเฮีย บ้านผมแถวนี้เลยสุขสวัสดิ์พระประแดงอย่างหลอน โรงงานรอบๆพม่าทั้งนั้น บางคนญาติมันก็อยู่มาสมุทรสาครหรือมหาชัย ท่านต่อไปครับ พม่าแถวพระโขนงอีกล่ะโอ้ อีกท่านหนึ่งเป็นข้อสรุปที่หลอนเลยครับงานนี้สะพรึงจริงๆ คนพม่ามาอยู่เมืองไทยคาดว่าน่าจะประมาณ2 ล้านคนนะคะ กระจัดกระจายตามแหล่งงานเขาทำงานประเภทขายแรงงานก่อสร้างประมงรับจ้างตามตลาดสดและขนส่ง งานนี้มันติดกันแค่ไหนวะเนี่ยชักสงสัยละสิ ย้อนรอยไปดูสื่อหลักอย่าง BBC ที่รายงานข่าวนี้แบบตรงไปตรงมา จะขออนุญาตรายงานโดยสรุปข้ามบางตอนที่ไม่จำเป็นนะครับ BBC ไทยได้รายงานข่าวใน Facebook Fanpage บอกว่า มีการระบาดเป็นวงกว้างเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกระลอกหนึ่งแล้ว ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าว อัปเดตเวลา 16 นาฬิกากรุงเทพมหานครแถลงสั่งปิดโรงเรียนสังกัดกทม.ในพื้นที่ 3 เขตที่เชื่อมต่อกับสมุทรสาคร ได้แก่บางขุนเทียนบางบอนหนองแขมระหว่างวันที่ 21 ธันวาถึง 4 มกราคม และตั้งจุดตรวจ 4 จุดตลอด 24 ชั่วโมงสกัดการนำแรงงานต่างด้าวเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วมันจะทันไหมเนี่ยฮะ ลองไปดูนะครับว่าในเว็บไซต์ของ BBC นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ไว้อย่างไร สาธารณสุขประกาศการระบาดระลอกใหม่ในไทยผู้ติดเชื้อจากกรณีสมุทรสาครเกือบ 700 รายภายใน 3 วัน ไม่หลอนก็ต้องหลอนแล้วครับถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆ เพียง 3 วันหลังจากมีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในจังหวัดสมุทรสาคร จำนวนผู้ป่วยโควิด -19 ในจังหวัดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นเกือบ 700 ราย ส่วนมากเป็นแรงงานชาวเมียนมาที่ทำงานในอุตสาหกรรมประมง นอกจากนี้มีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อจากสมุทรสาครกระจายในพื้นที่อย่างน้อย 5 จังหวัด ได้แก่กรุงเทพ สมุทรปราการ ราชบุรี สุพรรณบุรี และนครปฐม นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 20 ธันวาคมว่า กรณีการระบาดในจังหวัดสมุทรสาครนับเป็นการพบเชื้อมากที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดในประเทศไทย โดยในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นถึง 576 ราย รวมผู้ติดเชื้อที่ยืนยันก่อนหน้านี้เป็น 689 ราย และหลังจากนี้คาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากมาตรการเชิงรุกในการค้นหา จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปลัดกระทรวงกล่าวว่าขณะนี้ถือได้ว่ามีการระบาดเป็นวงกว้างเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกละลอกหนึ่งแล้ว หลังจากนี้คงจะพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก นายแพทย์เกียรติภูมิย้อนที่มาของการระบาดในจังหวัดสมุทรสาครว่าเริ่มต้นเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมเป็นวันที่พบหญิงไทยอายุ 67 ปี อาชีพค้าขายในตลาดกลางกุ้งในตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครติดเชื้อโดยไม่มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศ ซึ่งหมายความว่าผู้ติดเชื้อรายนี้ไม่ได้เป็นต้นเชื้อทางกรมควบคุมโรคจึงพยายามค้นหาต้นเชื้อหรือสาเหตุการติดเชื้อของหญิงรายนี้ ซึ่งคาดว่าเป็นการติดเชื้อจากแรงงานเมียนมาในตลาดกลางกุ้ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแรงงานเมียนมาอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น เมื่อลงไปตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากโดย 90% เป็นแรงงานเมียนมาที่เหลือเป็นคนไทย และราว 90% ของผู้ติดเชื้อพบว่าไม่มีอาการ จึงทำให้เกิดการแพร่ระบาดสู่ผู้อื่นได้ง่ายอีกทั้งแรงงานเมียนมาพักรวมกันอย่างแออัด จึงมีการติดเชื้อจำนวนมาก รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้เป็นการตรวจระยะแรกเท่านั้นหลังจากนี้จะมีการรายงานผลการตรวจในระยะต่อไปซึ่งคงจะพบผู้ติดเชื้ออีกจำนวนมากปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าว ขณะนี้สาธารณสุขสามารถระบุกลุ่มผู้ติดเชื้อและขอบเขตการแพร่ระบาดชัดเจนจึงได้ออกมาตรการล็อกดาวน์ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศไปแล้วเพื่อไม่ให้เชื้อกระจายไปสู่ที่อื่นนายแพทย์เกียรติภูมิให้ข้อมูลเพิ่มเติม นอกจากในจังหวัดสมุทรสาครแล้วยังพบว่ามีผู้เดินทางไปซื้อขายที่ตลาดกุ้งติดเชื้อและนำเชื้อออกไปนอกจังหวัด ซึ่งเจ้าหน้าที่มีข้อมูลของบุคคลเหล่านี้ทุกรายแล้ว ส่วนคนที่เคยไปจังหวัดสมุทรสาครในช่วงก่อนหน้านี้ทางสาธารณสุขอยากให้เข้ามารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่เพื่อสอบสวนโรคต่อไป จะมีการตรวจหา เชื้อในประชากรราว 3-4 หมื่นคนในกรณีนี้เพื่อเป็นไปตามยุทธศาสตร์การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดด้วยการค้นหาตีวงเฝ้าระวังสื่อสารและสร้างความร่วมมือ นายแพทย์โอภาส กากวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรครายงานว่าจำนวนผู้ป่วยโควิดโคโรนา 19 จากการแพร่ระบาดที่สมุทรสาครณเวลา 15 นาฬิกามีทั้งหมด 689 ราย สรุปข้อมูลดังนี้ผู้ป่วยที่ตรวจพบที่โรงพยาบาลและค้นหาผู้สัมผัส 32 ราย ผู้ป่วยที่ตรวจพบโดยการค้นหาในชุมชน 657 ราย หรือกว่า 40% ของผู้ได้รับการตรวจ หมายความว่าตรวจ 100 รายเจอมากกว่า 40 ราย รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมด 689 ราย ในจำนวนผู้ตรวจเชื้อ 689 ราย บางส่วนเป็นผู้เดินทางมาซื้อสินค้าที่ตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร นำเชื้อออกไปได้แก่ สมุทรปราการ 3 ราย กรุงเทพ นครปฐม สุพรรณบุรี ราชบุรี จังหวัดละ 2 ราย อธิบดีกรมควบคุมโรคขอประชาชนอย่าวิตกกังวล หากจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ เพราะเป็นผลของการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกของสาธารณสุข ที่จังหวัดสมุทรสาครเจ้าหน้าที่ได้ยกระดับมาตรการควบคุมโรคระบาดอย่างเข้มข้นหลังจากนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศล็อกดาวน์จังหวัดตั้งแต่คืนวันที่ 19 เจ้าหน้าที่ได้นำรั้วลวดหนามปิดกั้นตลาดกุ้งในจังหวัดสมุทรสาคร นอกจากนี้ยังควบคุมการเดินทางเข้าออกจังหวัดและระดมเจ้าหน้าที่ตรวจเชื้อโดยเน้นที่กลุ่มแรงงานต่างด้าว ด้านนายแพทย์กิติกันพิรมสาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่ 5 ซึ่งดูแลสมุทรสาครกล่าวว่า ขณะนี้ทั้งเตียงโรงพยาบาล อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อสำหรับบุคลากรทางการแพทย์มีเพียงพอเนื่องจากผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่มีอาการมีเพียง 30 รายที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ตอบข้อสงสัยจากเคสตลาดกุ้ง การระบาดที่มหาชัยทำให้ประชาชนจำนวนมากทั้งในและนอกจังหวัดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความเสี่ยงและการปฏิบัติตัว BBC ไทยสรุปคำตอบจากนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารการแพร่ระบาดโควิดและกรมควบคุมโรคในประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ คนที่เคยไปมหาชัยเร็วๆนี้ต้องทำตัวอย่างไร คนที่ไปมหาชัยตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นมาให้สังเกตอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดหากป่วยให้พบแพทย์ทันทีหรือผู้ที่มีการกังวลสามารถขอรับการตรวจได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง ที่บ้านมีแม่บ้านและคนงานชาวเมียนมา ผู้ที่ใกล้ชิดแรงงานชาวเมียนมาเช่นคนงานหรือแม่บ้าน หากตรวจสอบประวัติพบว่าไม่ได้เดินทางไปรวมกลุ่มกับชาวเมียนมาหรือเดินทางไปจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ให้ถือว่ามีความเสี่ยงต่ำในการติดเชื้อ อาหารทะเลรับประทานได้หรือไม่ เนื่องจากการระบาดคราวนี้มีความสัมพันธ์กับตลาดกุ้งที่กระจายกุ้งไปยังพื้นที่ต่างๆที่ผ่านมาหลายประเทศมีรายงานการปนเปื้อนเชื้อในอาหารต่างๆเช่นปลาแซลมอนอาหารทะเลบางประเภท แต่การพบเหล่านั้นเป็นการพบสารพันธุกรรมในอาหาร หมายถึงมีการปนเปื้อน ไม่ได้หมายความว่าเชื้อที่อยู่ในสารอาหารสามารถถ่ายทอดสู่ผู้บริโภคได้ ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโควิด -19 จะทำให้ติดเชื้อโรคโควิด -19 อย่างไรก็ตามขอแนะนำให้รับประทานอาหารที่สุก ร้อนสะอาดซึ่งจะไม่มีเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือเชื้อโรคอื่นๆก็จะปลอดภัยและเป็นผลดีต่อสุขภาพ เนื่องจากเจ้าหน้าที่รัฐสื่อมวลชนหรือบุคคลใดก็ตามที่เดินทางเข้าพื้นที่สมุทรสาครต้องกักตัวหรือไม่ ไม่ต้องกักตัวแต่ให้ไปพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อประเมินความเสี่ยงการติดเชื้อโดยผู้ที่มีความเสี่ยงสูงได้แก่ ผู้ที่สัมผัสผู้ที่ติดเชื้อไอหรือจามใส่ มีการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อในระยะไม่เกิน1 เมตรนานเกิน5 นาทีขึ้นไป ไม่มีมาตรการป้องกันตัวใดๆเช่นไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ล้างมือเป็นต้น ถ้าเจ้าหน้าที่ประเมินว่ามีความเสี่ยงสูงก็ต้องตรวจทางห้องปฏิบัติการแต่ถ้ามีความเสี่ยงต่ำก็ให้สังเกตอาการกทม.ตั้งด่านสั่งปิดโรงเรียนใน3เขตที่ติดกับจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ในกทม.มีการตั้งด่าน รวมถึงมีการค้นหาผู้ป่วยที่เชื่อมโยงกับสมุทรสาครพบแล้ว2รายเป็นแม่ค้าที่รับสินค้ามาจากตลาดกุ้ง หนึ่งในนั้นพักอยู่ย่านประชาชื่นเขตบางซื่อ นอกจากนั้นมีการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในตลาด 472 แห่งไซต์ก่อสร้างสถานที่เสี่ยงเช่นร้านอาหารที่รับสินค้ามาจากจังหวัดสมุทรสาคร มีการจัดทำบัญชีรายชื่อพื้นที่สถานที่ที่มีความเสี่ยงที่ทำให้เกิด super spreader 5 ประเภทพร้อมมาตรการควบคุมต่างๆได้แก่ สถานบริการผับบาร์ และสถานประกอบการขายสถานบันเทิง สนามมวยตลาดสวนสาธารณะวัด เน้นว่าต้องลดปริมาณคนที่เข้าไปในสนามมวยในตลาดต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% สวนสาธารณะเปิดให้การบริการตามปกติแต่จะไม่ควรมีการรวมตัวกันของประชาชนเป็นกลุ่มใหญ่โดยเฉพาะแรงงานต่างชาติและวัดไม่ควรให้มีการทำกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนหมู่มาก และขอความร่วมมืองดจัดกิจกรรมปีใหม่ ขอความร่วมมือหน่วยงานต่างๆภาครัฐให้งดจัดกิจกรรมภายใน 14 วัน โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กสังกัดกทม.ใน 3 พื้นที่ที่เชื่อมต่อกับสมุทรสาคร เนื่องจากโรงเรียนเหล่านี้มีบุคลากรและนักเรียน ดังนั้น ควรพิจารณาให้มีการปิดเรียนจนถึงวันที่ 4 มกราคม การตั้งจุดสกัดไม่ให้แรงงานต่างด้าวจากสมุทรสาครเข้ากรุงเทพบน 4 ถนนหลัก ถนนพระราม 2 ถนนเพชรเกษม บรมราชชนนี บางขุนเทียนชายทะเล ด้านนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กเป็นการระบาดใหม่ที่เราไม่พึงประสงค์ เรามีประสบการณ์ในการรับมือมาแล้วด้วยความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขและความร่วมมือของทุกๆคน ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารของทางราชการและสบค.อย่างต่อเนื่อง นั่นคือข้อมูลโดยสรุป จาก BBC ไทยที่รายงานข่าวได้อย่างละเอียดละออและเป็นกลาง ต่อสถานการณ์นี้ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกคนณวันนี้เตรียมรับแรงกระแทกด้วยความไม่ประมาทและไม่ตื่นตระหนก แต่วันนี้ถือได้ว่า นับถอยหลังสู่การล็อกดาวน์ประเทศไทยแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่มีการตรวจเชิงรุก เพียงวันเดียวหลังจากตรวจเชิงรุก พบว่ากว่า 40% ของแรงงานต่างด้าวที่กรมการค้นหาและตรวจเชิงรุกติดเชื้อโควิด ทำให้วันเดียวมีการติดเชื้อโควิดมากกว่า 548 รายในพื้นที่เพียงจังหวัดเดียว นับจากนี้เราคงได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ขอให้มีสติอย่าหวาดกลัวจนเกินเหตุ แต่ขณะเดียวกันต้องป้องกันตัวเองอย่างสูงสุดอีกครั้ง แล้วเราจะผ่านมันไปได้ด้วยกัน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ จากมหาชัยสู่การนับถอยหลังล็อกดาวน์ประเทศไทย ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งสำหรับคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ